อะไรเงี้ยมันอาจจะอธิบาย ความรักของคู่เราได้ไม่ทั้งหมดว่าพฤติกรรมเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับว่ามัน เป็นการหน้าเราเจือนเรื่องแบบว่าหน้าเราเจือน
จริงๆผมก็หาเรื่องแหละ
ก็คือกวนเขา
เหมือนเราไปแย่เสือ
เราไม่แย่เสือ
เสือเหรอ
คือเอางี้คือปกติเวลาผมอยู่กับเพื่อน คือมันจะมีแค่บางเรื่องที่เขาจะแบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต่อคือมันจะมีแค่บางเรื่องแต่ก็ผมก็จะรู้ว่ามันมีเรื่องไหนบ้างแล้วก็จะไปแย่ๆก็ทำหน้าเขินคือเหมือนกับเป็น entertain อ่ะก็ entertain แบบว่าเพื่อนๆก็แบบ แบบอย่างเงี้ยครับ ก็หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
เหมือนเราก็แล้วเราไม่ต้องคน
โดนแน่
ใช่คือถ้าเกิดว่าไปทำนองนี้ก็โดนอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างสมมติว่าหรือว่าเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีภาพดูนะ คือปกติเวลาผมซ้อมอ่ะคือผมมาซ้อมเพื่อไปทำงานใช่ไหมแล้วสิ่งที่ได้ยินอ่ะเหมือนแบบวน intro แค่วน intro นะวนแค่แบบว่าแค่ดูกันแล้วก็วนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่าเออมันฟังแล้วก็แบบเออ แบบก็ท้อนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าคือมันเป็นการซ้อมเพื่อแบบเป็น performance อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ประเด็นเนี้ยก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราก็เข้าใจกันแล้วบอกว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวแบบเออพ่อไปซ้อมที่นี่นะที่นี่นะอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ควร
เฮ้ยเขาว่าภรรยาเราแบบนี้ตอนนั้นรู้สึกยังไง
คือจริงๆผมก็เข้าใจนะหมายถึงว่าคือเข้าใจแบบว่าทุกคนเพราะว่าคือด้วยความที่คลิปมันสั้นมากอ่ะแล้วมันคือมันเทียบเชื่อไม่ได้กับแบบว่าสิ่งที่เราแบบว่ารู้จักและเข้าใจกันในทุกๆวันอะไรเงี้ยเรารู้จังหวะกันคือเราแค่เล่นกันอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเขาอาจจะมองในมุมที่แบบ ต่างไปอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นแค่เป็นความรู้สึกเขานี่แหละ
แต่ผมต้อง โดยจริงจังเลยครับ
ไม่มากไม่มากไม่มากเพราะว่าคือเขาก็บอกเองนะว่าเออเมื่อก่อนเขาก็เจอหนักกว่านี้
ก็คือเช็คความรู้สึกกันแล้ว
ใช่ใช่ผมก็แบบเขาเป็นห่วงเลยถามเขาเลยว่าเป็นยังไง
เป็นว่าผมแล้วนะ
เขาคงไม่มีใครชินหรอกนะไอ้กับเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเราก็สามารถเข้าใจได้มากขึ้น
มันยากไหมการใช้ชีวิตในท่ามกลางสังคมที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างเลย
ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่า พอสุดท้ายแล้วอะครับคือโอเคมันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกที่เราได้ที่ทุกคนได้เห็นมุมแบบคู่ของผมแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเห็นมุมอื่นๆนะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันยังใหม่มากแล้วคนก็ยังแบบ ไม่ได้เข้าใจคู่เราอะแบบ100%ว่า มันมีพฤติกรรมแบบไหนบ้างมันมีอะไรแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยแบบผมควรอวยเขายังไงเขาอะไรยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ
เจมส์อยาก
แบบโฟม ถึงไม่ขนาดถึงแบบหยุดไลฟ์ไปเลย
ก็ไม่นะครับก็ไม่คือเขาก็บอกว่าแต่ว่าคือช่วงเนี้ยเขางานค่อนข้างยุ่งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราคงเห็นก็คงจะปกติแหละ
จะฟังมากขึ้นในการจะไลฟ์ครั้งต่อไป
มากขึ้นไหมเหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกันครับ คือยังไม่ได้คุยกันว่าแล้วเราจะมากขึ้นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่
เจมส์อยากจะบอกอะไร
คนก็เลย
เขาใจผิดเรื่องอะไรไหมเออพยายามเรารักนะ
เข้าใจภรรยาเราไหมอะไร
บอกไม่เข้าใจอะไรก็ จริงๆฝากติดตามไลฟ์ก็ได้
ยืนยันว่ายังมีนะ
ยังมีไลฟ์ต่อนะ
ก็ฝากก็เรียกว่าฝากติดตามแล้วกันก็เผื่อเดี๋ยวว่ามันมี moment อื่นแล้วจะได้เข้าใจกันมากขึ้นเลย
แล้วมันเป็นการเข้าไปแหล่ของเราด้วยเปล่าหรือว่าก็เห็นของเรา
เออก็พักการแย่นะ
เนี่ยเศร้าเลยผมก็ไม่ได้แย่อีกแล้ว
เออ
ต้องระวัง
จริง
ครับ
ๆอ่ะเรื่องนี้มันมีคนแบบเขาคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดรักเอาคือเรามา
ไม่ดังแล้ว
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เราการหาชอบคนคืนแล้ว
โอ้จะสู้เลยเลยนะ ผมก็ไม่กล้าตอบอะไรเพราะเดี๋ยวผมก็อยู่ยากอะไรเงี้ย
ได้ เตรียม
เรารู้สึกไงก็รักเราบ้างติดตามตลอด
ก็คือจริงๆแฟนคลับที่แบบใกล้ชิดกับผมคือเขาก็น่ารักเขาก็รักเข้าใจเลย
อืม
หลายคนค่อนข้างจะห่วงความรู้สึกเราแต่ว่าเกมไม่เกิดยังไง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นมุมนั้นแต่ว่าคือแบบยืนยันได้เลยว่าคือไม่มีเพราะว่าคือผมอ่ะก็ สไตล์นี้แหละนะคือเป็นคนที่เล่น แบบบ้าบอบ้าบอแล้วก็ชอบ acting นะชอบ acting
กลัวภรรยาภรรยา
ผมพี่เกดบอกว่าผมกลัว
เออ เราเกมมัว
ตอนนั้นตัว
มันเป็นการแสดงครับ
แน่ใจเหรอ
จริงๆคือกลัวหรือไม่กลัวคะ
ให้ตอบมาให้ตอบ
คือมันเป็นการแสดงฮะ
แสดงว่า
เราตั้งใจกล้าอยู่แล้ว
เราแสดงได้ดี
เรียนมากเรียนมาก
ผมบอกเลย เราจริงก็คือโชคคือยังโชคดีที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่งั้นคือเขาจะสาธยายความดื้อของผมที่แบบ หัวชนฝาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเขาอยู่แล้วฮะมันกลัวหรือเก่งแต่นะ
ก็ระแวงนิดนึงว่าจะ มาเรื่องอะไรกัน เพราะว่าสงัดติดหลังเยอะพอสมควร
แปลว่าช่วง10 ปีที่ผ่านมาเราเป็นแบบนี้มาแหละ
ใช่คือผมว่าเรื่องนี้มันเป็นตัวตนซึ่งกันและกันแหละคือผม ที่นอกจากอยู่ในสื่อหรือว่าอยู่ในคอนเทนต์อะไรเงี้ยผมก็เป็นตัวตนของผมแล้วก็คือเขาก็เป็นตัวตนของเขาอะไรเงี้ยผมว่า เรื่องของความรักคือเรา ก็ควรที่จะเป็นตัวตนของกันเป็นตัวตนของตัวเองอ่ะแล้วเราก็ได้ไปอยู่ด้วยกันเหมือนกันดูดาว
อืมเนี่ยค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าเราบ่นว่าเหนื่อยแล้วเขามาบอกว่า อะไรเงี้ย เรื่องของ
โอเคใช่ คือผมว่าในเรื่องนั้นน่ะเขาน่าจะพูดในบริบทที่แบบเขาชินกับการทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยคือเขาเป็นเบื้องหลัง ทาง production อะไรเงี้ยครับเป็น production house เป็นอะไรเงี้ยแต่เขาก็เห็นว่า คือในงาน production house ของเราเนี่ยมันค่อนข้างกินเวลาเยอะครับถือว่าออกบ้านตี 5เสร็จอีกทีแบบไม่รู้ว่าอาจจะ6 โมงอาจจะเที่ยงคืนแล้วออกบ้านแล้วก็ routine ก็จะวนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดไปมันก็อาจจะพูดในมุมมองว่า อย่างสมมติว่าทีมกล้องทีมไฟอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องรอเก็บของด้วยนะต้องรอไปโหลดของที่ออฟฟิศอีกแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องโหลดของที่ออฟฟิศก่อนที่จะมาออกกองอะไรเงี้ยคือเขาก็อาจจะเห็นใจในมุมมองของแบบคนอื่นด้วยแล้วก็มันก็เป็น way ในการให้กำลังใจของเขา
เรื่อง
ก็ นั่นแหละครับ
เพราะว่า
ไม่รู้เลย
เรากลัวว่าคนจะสูญเสียความเป็นตัวตนไม่ทราบอะไรเยอะมากจะกลายเป็นดราม่าไปหมด
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือที่ผมถามเขานะครับที่ผมถามเขาเขาก็บอกว่า เขาก็คงไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกก็คือมันก็เป็นตัวเขาแหละแต่ว่าผมก็บอกเขาว่าคือก็ไม่จำเป็นก็ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าคือในสิ่งที่เขาทำคือเขาไม่ได้แบบว่าไปทำร้ายใครหรืออะไรใครอะไรเงี้ยซึ่งเวลาเราคุยกันแซวเล่นกันก็เป็นแบบเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย
เขาจะเพลงไหมเวลาจะพูดหลังจากนี้
ไม่รู้จะต้องรอดูอาการถ้ายังไงก็ทำตามไลฟ์เขาถ้าเกิดว่าเก่งก็ช่วยพิมพ์บอก
เรากลัวเขาจะน้อยอยู่นะรอบที่ผ่านมาไหมจนแบบว่าอยากจะแบบเลิกแยกกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่าถ้าถึงขั้นนี้ได้แล้วอ่ะผมว่าก็คงไม่ ได้เดินทางไปถึงการนอนแบบนั้นหรอกครับ
อัปเดตในการชีวิตหลังแต่งเป็นยังไงบ้างครับไป happy ขนาดไหน
ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ ใช้เวลาร่วมกันเท่าไหร่นะคือตอนนี้แน่นมากครับแน่นมากหมายถึงว่า เมื่อวานเพิ่งปิดกองละครไปแบบแล้วก็ถ่ายกันแบบว่ายาวมากแล้วก็เดี๋ยวมีอีกโปรเจกต์นึงที่กำลังทำงานเลยทำงานตอนนี้ทำงานทุกวันครับ
เอง แกงหรือยัง
ต้องห้ามพูดเรื่องนี้เลยครับ
ทำไม
ไม่ได้
โอ้ก็ยังไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้
เราถามเรื่องนี้ไปในไลฟ์
แล้ว ถามเรื่องนี้ในไลฟ์เลยใจเย็นก่อนครับ แต่ว่าก็ลองเบรกเอาแล้วแหละเบรกเอาแล้วก็บอกว่าแบบช่วงนี้มันเรียกว่า โปรเจกต์มันเริ่มใกล้ๆปิดแหละก็เดี๋ยวรอปิดแล้วรอโล่งเดี๋ยวจะได้ตกลงกันเพื่อว่ากัน
เขาบ่นเรื่องของเวลาเขาบ่นไหม
ผมว่าเขาพูดถึงเรื่องการห่วงสุขภาพมากกว่าพอนอนน้อยติดต่อกันเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่เห็น เพราะว่าโทรมลงจริงทั้งแบบทั้งร่างกายแล้วก็แบบเรื่องจิตใจอะไรเงี้ยไป
พวกความสวีท
เขาไม่ดูความสวีทครับคือเขาก็เห็นใจแหละเห็นใจว่าคือแบบ support ก็เดี๋ยวคงต้องปรับกันใหม่ว่ามัน balance ยังไงได้บ้าง
แล้วเขาดีใจว่ะเขาเรื่องสีแล้ว
ไม่ได้
อะไรนะครับ
เขาดีใจว่าไหม
เป็นกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะผมตกใจมากคือ เมื่อวานอะผมเอ้ยวัน เนี่ยผมจำได้แล้วกลับมา ดึกตอนมาดึกกลับมาเที่ยงคืนแล้วเขายังทำขนมอยู่เลย แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยมีคนแบบว่าไปที่ร้านแล้วบอกว่า ขอจองไว้ก่อนแล้วแบบว่าแล้วมันหมดเร็วมากเขาบอกว่าเออแบบอยากให้เขากินอะไรเงี้ยเขาก็เลยมานั่งทำแบบดึกดื่นแล้วก็นั่งทำอะไรเงี้ยก็ดูเขามีความสุขมากกับการที่แบบได้มอบสิ่งให้คนอื่น
วาเลนไทน์พรุ่งนี้ก็หวาน
ใช่ครับใช่
ก็เลยทำ
ครับ ก็ไปตาม request นะครับก็พยายาม
วาเลนไทน์แรกในฐานะสามีภรรยา เต็มว่า
ถ้าเกิดว่าเอา ความสัตย์จริงเลยเนี่ย ไปทำงานแต่ผมจะพยายามรีบครับ
ยังไงเหรอ
ใช่แล้วว่า แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามรีบไปแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าจะน่ารักไหม
ตอนนี้กันไว้ก่อนเลยทำเถอะกันไว้ก่อน
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเราต้องแบบว่า
รอดูภาพนะ
protect กันว่า
รอดูภาพ
เราอะไรสดนะ
จริงไหมเนี่ย โอเคได้ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>